แล้วใช่ อันนี้เราก็จอดโป๊ะจะจอดโป๊ะ เรือจอดโป๊ะแล้วก็เขาจะให้เรือเล็กรับคนเข้าหาดเข้าฝั่ง ตรงนั้นเป็นแนวปะการังหมดเลย เขาจะลดปริมาณเรือเข้าฝั่ง เวลาเรือเข้าฝั่ง
เรือสปีดโบ๊ทกำลังจะเทียบท่าที่โป๊ะกลางน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะเป็นเรือประมงพื้นบ้านเป็นแบบเป็นเรือแท็กซี่ครับเป็นเรือแท็กซี่ก็จะพาไปตามส่งตามหาดต่างๆของเกาะนะครับผม เรากำลัง อยู่บริเวณเกาะ หลีเป๊ะนะฮะก็มีเกาะอาดังสูงๆอยู่ แต่ว่าดูว่า วันนี้จะไปเดินไปเที่ยวอะไรกันที่ไหนนะครับ
เอาฮักไม่ว่าเลย
กำลังเทียบท่าครับผม
เดี๋ยวกลับมาเลยยะ เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องเหยียดก็เหยียดเป้าขึ้นมาให้ เราไม่ต้องเอาลง ไม่ต้องให้เขาลึกติดก่อน
ไม่ว่าจะผ่านเทศกาลสงกรานต์ไปนะครับก็นักท่องเที่ยวก็ยังคงเยอะอยู่นะฮะ
แต่ว่าจีโตถ้าว่าเตอแก้ได้
ไปไหนไปไหน
อย่างการในโลตัสเนาะ
รับที่อะ
ตาไม่ต้องลงที่ไหนใช่ไหม ตามันตรงนี้ ไม่รู้เราแท็กอะไรเดี๋ยวคือไปเช็คไง
ผูกเรือ โอเค
ขึ้น ลงขาบรรยากขึ้นไหม ขึ้นไม่เปล่าผีก็ผีอยู่แค่นี้นะผีอะไรไม่ต้องเอาลง ได้ โอเค ลงคาลงไหม ลูกค้าขึ้นโอเคขึ้นไปก่อน ไปจบโป๊ไหนๆก็มาแล้วเหยียบโป๊สักหน่อย
อยู่บนโป๊ะกลางน้ำนะฮะ เดี๋ยวก็จะต่อเรือไปตามเกาะต่างๆนะครับ อันนี้คือนักท่องเที่ยว
โป๊ะกลางน้ำโป๊ะกลางน้ำนะพี่น้อง
ที่เดินทางมาเที่ยวนะครับผม ฮะโป๊ะกลางน้ำใช่ไหมพี่
โป๊ะกลางน้ำครับพี่น้อง
แล้วนี่คืออะไรของพี่
นี่คือหน้ากากดำน้ำตื้นครับหรือผิวน้ำ
แล้วถ้าคน
snorkel
ที่เขาไม่มี snorkel เขาจะทำไงอะพี่
ก็ต้องเช่าอุทยานนะครับ
เหรอครับ <laughs> เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ไหนกันครับพี่
100 บาทนะครับ
ตอนนี้
ต่อไปเราจะไปนอนกลางเต็นท์ชิว
ที่ไหนพี่ ตรงไหน <laughs> พี่ชี้หน่อย
เกาะอาดังนู่น
นู้นเหรอ ก็ต้องต่อเรือไปใช่ไหมพี่
เกาะอาดังนู่นเกาะอาดังเกาะอาดัง
อ๋อ ทางนี้
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
อ๋อไอ้ก่อนนี้ใช่ไหมพี่ แล้วขึ้นไปยอดนู้นเหรอ
เขาข้างหลังอะไร
โอเค แจมแจมแจม
แต่เพิ่งเดี๋ยว วันนี้คงไม่ขึ้นแล้ว
เอาเหรอพี่
ฟ้าไม่ใสเลย
อ๋อ
เดี๋ยววันนี้จะมาแล่นแถวเกาะหลีเป๊ะดีกว่า
ได้ครับ ได้ครับ นะครับผม
เดินล่อนแถวเกาะหลีเป๊ะดีกว่า
โอเคครับ